คลิปนี้ค่ะ อ้อมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านที่โด่งดังที่สุดในจังหวัดน่าน นั่นก็คือหมู่บ้านสปันกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
สำหรับการเดินทางวันนี้ค่ะ เราใช้การเดินทางเส้นน่านสันติสุขบ่อเกลือสปันค่ะ ซึ่งก็มีข้อดีนะคะ เส้นทางมีขนาดที่กว้าง เพราะมีไหลทางด้วยจึงทำให้ขับรถได้สะดวกสบายค่ะ ข้อเสียเป็นทางขึ้นเขาลาดชันมีโค้งเยอะ จะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังและใช้เกียร์ต่ำระยะทางขึ้นเขาจะมากกว่าเส้นทางอำเภอปัว แต่เวลาก็ใกล้เคียงกันนั่นเอง เราเลือกมาเส้นนี้ค่ะ เพราะนอกจากจะขับรถง่ายสบายกว่าแล้วนะคะ เรายังจะได้เห็นความสวยงามของถนนค่ะ และรวมถึงถนนหมายเลขสาม ซึ่งเมื่อสี่ปีที่แล้วนั้น ยังไม่เป็นที่รู้จักโด่งดังเหมือนปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปชมกันว่าถนนหมายเลขสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงกันค่ะ
อาลีเป็นจะได้ของจ้าลูก ยิ้มหวานใช่ไหม ยิ้มหวานหอมเลยนะคะ นี่ นี่บอกแม่ นี่ยายลายายลายกมือหน่อย อย่าลาปิด ยิ้มหวานหน่อยสิคะ
การเดินทางมาที่หมู่บ้านสปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนในการเดินทางก็ตาม เราจะสามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามสองข้างทางแบบสุดลูกหูลูกตากันเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังได้สัมผัสนะคะ บรรยากาศวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตลอดสองฝั่งทางกันด้วยค่ะ รับรองว่าฟินสุดๆไม่เหงาอย่างแน่นอนกันเลยล่ะค่ะ เราใช้เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งค่ะ จากตัวเมืองน่านจนถึงอำเภอบ่อเกลือนะคะ เราเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านสปัน บ้านสปันจังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่บรรยากาศดีมากค่ะ สำหรับใครที่ชอบความเงียบสงบ ชอบความสโลว์ไลฟ์แนะนำเลยค่ะ และนี่ก็คือหมู่บ้านสปันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ ข้างหลังของเราฝนตกด้วยค่ะ โอ้บรรยากาศดีวิวดีมากค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืน น้องอลิสก็จะนอนที่นี่หนึ่งคืน เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
สำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวที่หมู่บ้านสะปันจังหวัดน่าน ในช่วงฤดูฝนค่ะ ก็จะได้เห็นทุ่งนาสีเขียวที่สวยมากค่ะ หมอกยามเช้าก็ดีมาก ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูอากาศยามเช้า ช่วงที่เรามาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นช่วงของการระบาดโควิดนั่นเอง เราก็เลยต้องมีมาตรการป้องกันโดยการใส่แมส เราเที่ยวได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะ แต่รับรองว่าบรรยากาศที่นี่ฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะทุกคนทริปนี้ค่ะ เรามาพักกันที่หมู่บ้านสะปัน หมู่บ้านกลางหุบเขา เราพักกันที่สปันดาวรีสอร์ท รีสอร์ทเปิดใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะคือดีเวอร์ค่ะ เป็นรีสอร์ทที่ณตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่มุมสูงที่สุดของบ้านสปันค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเห็นวิวมุมสูงของบ้านสปันได้แบบสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ภายในห้องพักค่ะก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย แต่ที่นี่จะไม่มีแอร์แต่รับรองว่าอากาศเย็นฟินตลอดปีเลยล่ะค่ะทุกคนและนี่ก็คือบริเวณห้องพักของเรานะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ วันนี้เรามาหลายคนก็สามารถที่จะเสริมเตียงได้ค่ะ แต่รับรองว่ามาพักที่นี้แล้วนะคะ มาชมวิวแล้ว โอ้โห คุ้มเกินราคาอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะทุกคน
อันนี้ค่ะ
น้องอลินก็ชอบมากด้วยนะจ๊ะ
คือบรรยากาศข้างนอกห้องพักของเรานะคะ
ฝนตกเหรอ
บ่อโต๊ะเจ้า ว้าว มาแล้วค่ะ มาแล้วลูก โอ้โห มาเลยค่ะ สวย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 ค่ะ อลินชอบกันลูก มาเร็วมาถ่ายรูปกันนะ ยายย้ายมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ค่ะแม็ก
คุ้มค่าครับคุ้มค่าที่มา คุ้มค่าที่พาครอบครัวมาพักผ่อนนะ
ลืมบอกไปว่าตอนนี้เราพักกันอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่กันที่รีสอร์ทเปิดใหม่นะคะ อยู่ที่สปันดาวรีสอร์ทที่บ่อเกลือค่ะ
วิวนี่แบบ เหมือนหมู่บ้าน The Last Samurai ฮะ
สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินมาม่ากันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆค่ะ หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยทานข้าวเรียบร้อยค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ร้องไห้โยเยแล้วจะเล่นน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมว่าลินเล่นน้ำกันนะคะ นี่บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ห้องอาบน้ำกลางแจ้งนะคะ ข้างหลังเห็นภูเขาค่ะ นี่แล้วผู้ร่วมทริปของเราค่ะ อีกท่านหนึ่งจื้อลืม กล้องไม่กลับ กล้องไม่กลับ นี่ค่ะเจ๊เด้ กินข้าวเสร็จ หนังตาเริ่มหย่อนแล้วค่ะจะหลับแล้วป้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอลินเล่นน้ำกัน ยายรักเป็นไงบ้างคะ พ่อแม่เป็นไงบ้างคะ
โอ้เหมาะดีเจ้า
สวยครับสวย
นี่
นี่จะเอาหลานลายน้ำละเจ้า
เอาไปไปว่ายน้ำกัน
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เดี๋ยว ไม่น้ำไม่น่ะ
เอาไปแล้ว บาลู
ห้องพักที่นี่มีหลายแบบให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เราพักอยู่แบบนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำให้แช่น้ำด้วยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ก็สามารถที่จะตีฟองลงอ่างไปถ่ายรูปได้ค่ะ หรือว่าใครจะเลือกแบบห้องพักที่มีที่นั่งตาข่ายก็มีเช่นกันนะคะ หลากหลายแบบให้ได้เลือกกันเลยค่ะ แต่เราเลือกแบบนี้เพราะว่าอาลินชอบเล่นน้ำนั่นเองค่ะ ฟินเลยสำหรับคราวนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ หลังจากที่แดดร่มลมตกนะคะฝนก็หยุดตกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมาหากิจกรรมทำกัน ซึ่งแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบชอบไปพักผ่อนแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้ค่ะ หมูกระทะคือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เตรียมตัวฟินๆไปทานหมูกระทะด้วยกันค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปทานหมูกระทะกันนะครับ ตอนนี้อลินกำลังหลับอยู่อาศัยเวลาตอนนี้ไปทานหมูกระทะกันดีกว่าครับ
ที่นี่มีอาหารให้เลือกหลากหลายค่ะ ถ้าไม่ชอบทานหมูกระทะก็มีอาหารตามสั่งให้เราได้เลือกทานกันด้วย หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มานั่งพักชมดาวกันค่ะ และพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงรอชมภาพบรรยากาศกันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองที่หมู่บ้านสปันค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนมีฝนตกลงมานะคะ เช้านี้ก็เลยทำให้เรานั้นได้เห็นหมอกยามเช้ากันด้วยค่ะ ยิ่งสายหมอกก็ยิ่งลงเยอะมากขึ้นค่ะ อากาศก็ยังคงเย็นสบายมากๆ เหมือนเปิดแอร์อยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศานั่นเองค่ะ รับรองว่าใครที่ชอบตื่นเช้านะคะ ฟินสุดๆไปเลยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากเห็นแสงพระอาทิตย์รำไรกันด้วยค่ะ
โอ้ อลินตื่นเช้าจังเลยค่ะ พ่อกระลูกนะอลินดูหมอกกระลูก หมอกเยอะเลยนะคะเนาะอ้าว และนี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้าที่มองออกไปจากหน้าห้องของเรานะคะ นี่ น้องอลินตื่นเช้ามากค่ะวันนี้ มาดูบรรยากาศแต่เช้า อ่านนิทานแต่เช้าเลย
คลิปนี้ค่ะเป็นภาพหมู่บ้านสปันนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หมู่บ้านสปันยังเป็นหมู่บ้านที่ถ้าใครอยากหาความสงบและต้องการสัมผัสธรรมชาติจริงๆต้องมานะคะ เป็นหมู่บ้านที่น่ารักมากค่ะ ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์โอบล้อมไปด้วยขุนเขาค่ะ หมอกยามเช้าและแสงแดดดอกไม้และรอยยิ้มของผู้คนในหมู่บ้านยังอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่มาที่นี่ค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ ใครที่จะไปเตรียมเสื้อผ้ากันหนาวไปให้พร้อมนะคะ มาเที่ยวที่นี่ไม่ว่าจะมาเดี่ยวมาคู่หรือมาเป็นครอบครัว รับรองว่าฟินสุดๆเลยละค่ะ สำหรับใครที่มาคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ เพราะที่หมู่บ้านสปันณปัจจุบันมีทั้งธรรมชาติสายน้ำน้ำตกคาเฟ่ถนนคนเดิน และรอยยิ้มของคนในหมู่บ้านที่รอต้อนรับทุกคน เพราะฉะนั้นไม่เหงาอย่างแน่นอนกันเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ท่องเที่ยวนะคะ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อยากพักผ่อนจริงๆ แนะนำกันเลยที่หมู่บ้านสปันแห่งนี้นั่นเองค่ะ ใครที่มีลูกเล็กๆเหมือนเราพามาเที่ยวได้นะคะ รับรองว่าการพาลูกมาเที่ยวนั้นจะเป็นการเปิดประสบการณ์ให้ลูกนั้นได้รับประสบการณ์ที่ดีในชีวิตอีกด้วยนั่นเองค่ะ หมู่บ้านสปันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหมู่บ้านสปันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ยังคงมีสิ่งดีๆให้เรานั้นได้สัมผัสกันค่ะ
ก็เป็นวันที่สองของทริปแล้วนะคะ ที่เราพาลูกมาเที่ยวกันนี่เป็นทริปแรกของน้องอลินนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะแม็ก
สวยฮะ
สวยมากๆเลยนะคะ
สวย
ทริปนี้เราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ นอกจากได้แบบได้มาสนุกได้มาผ่อนคลายได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแล้ว ต้องเรียนรู้อีกอย่างค่ะแม็กว่าเวลาพาลูกมาต้องเอายามาด้วยนะคะเพราะน้องแบบอากาศเปลี่ยนน้องก็เหมือนแบบตัวรุมๆเมารถด้วยนะคะ
เมารถ
นั่นแหละค่ะทริปแรกของเราก็สนุกสนานนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ชมภาพบรรยากาศไปแล้วนะคะทริปนี้เราคงจะต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามกันอีกทีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ